Sorry เดี๋ยวเรา ตูน
เดี๋ยวว่างๆก่อนเปิดร้านเราคุยกันหน่อยเนาะ
ค่ะ อ๋อของพี่มันติดไอ้นี่อยู่นานใช่ไหมแต่เปิดแล้วแต่มันผู้ติดตามได้กี่คน
ของพี่มันยังไม่ผ่านเพราะว่าชั่วโมงยังไม่ได้
วะอีหลอกฉันจะถามว่าอะไรวะ
อ๋อติดชั่วโมงใช่ไหม
เออรอชั่วโมงอยู่
ใช่ตอนหนูก็ว่าแล้วเปิดตอนแรกอะเมื่อก่อน YouTube
ดูนะ เออจะถาม
เก่งอ่ะ
อะเขาก็ให้เปิดอยู่นะ
หมาที่คลอดลูกวันนั้นยังไง
แต่พักหลังอะคนมาเริ่มทำเยอะเขาก็เลยเริ่มกดเยอะขึ้น
ใช่ใช่ เออใช่
ไม่ค่อยลงมั่งอะไรบ้าง
เออ
เออหนูก็งงว่าหนูได้ได้ยังไงหนูก็พยายามศึกษาพยายามแต่ง
บอเอา
ต้องลองทำดู
ครบ
ค่ะ บางๆสอนมั่งอะ
16 ครับ
สอน
ไองานใน YouTube มันเป็นงานอดิเรก
น้องชื่ออะไรนะ
เอค่ะ
ชื่อเอใช่ไหม
แต่จริงๆงาน
เอ
เอ
ประจำไม่ให้ทำร้านพวกร้านยำร้านอะไรพวกตัดต่อ อันนี้คืองานพิเศษเสริม
งานพิเศษ
ปกติทำ organize อยู่แล้ว
อ๋อเก่ง
เดี๋ยวตอนนี้ค่ะจะให้ลาออกจากทุกอย่างจาก organize อะไรเอ่ยอะไรเอ่ย
ไม่ได้เดี๋ยวโดนด่าเดี๋ยวก็มาเผาร้านยำเนี่ย
มาทำออร์แกนี
ออร์แกนีใช่ไหม
สวัสดีค่ะ
เติมน้ำยำให้หน่อยสิ
ฮัลโหล
ลูกค้าแบบสั่งแพชแพช
เฟรช
ฮัลโหล
เปลี่ยน
หืม
ตอนนี้เปลี่ยนแล้วก็เทกระมังเมื่อกี้อันนี้เผลอเอาอันเนี้ยลงไปในนี้ เราเอานี้หน่อย เอาใส่กล่องมาก็ได้ที่กินเอง ไม่เอาใส่มือหาใส่กล่อง อันนี้เมนูเดียวกันหมดเลยใช่ไหม
จ้ะ เรียกบินนี่ป่ะพี่
ร้านเดียวกันหมดเลยนะ
ผิวสวยสวยไปทานอะไรมาคะทำไมผิวสวยจังเลยน้องทราย สวยจริงๆนะ ผิวขาวขาวเนียนเนียน ไม่บอกเคล็ดลับใช่ไหม
นอนน้อยๆ
<laughs> นอนน้อยๆนอนน้อยๆจะสวยเลยใช่ป่ะ
จริง มาทำงานมายำทุกวันนี้คือง่วงทุกวันเลย
อ่าแต่ผิวสวยจริงๆนะ เคล็ดลับค่ะนอนน้อยๆจะได้สวยเหมือนน้องทรายนะคะ ยิ่งน้อยมากก็ยิ่งสวยมาก
ก็เลี้ยงเราเลี้ยงสัตว์ด้วยไงบางทีเราเลิกเรามีเวลาอยู่กับเขาแค่ตอน เลิกงานว่าก่อนตื่นมาเราก็ต้องรีบมาร้านแล้วอะไรเงี้ยเรานอนดึกไงเราก็
ค่ะ
อันนี้ไงนอนเช้าแหละนอน6 โมงเช้าอะไรเงี้ยปิดร้านตี 3กลับไปเราก็แบบต้องมาอยู่กับลูกๆให้เวลาเขาอะไรเงี้ยไม่งั้นเขาเครียดไงถ้าเราไม่อยู่กับเขาอะไรเงี้ย
นอนน้อยๆนะคะทุกคนจะได้สวย
เรื่องอาหาร
ๆอันนี้คือน้ำราดข้าวนะคะ
นี่ไม่มีของ ไม่มีนะไว้ตรงนี้ก่อนนะ ไม่จำไม่ได้ว่าทำอะไรไปบ้าง บินยังไม่ลง
22อันนี้ อีฟอีฟอีฟจ๋า เอ้ยเมเมเม เอาหอยแครงกลับมา ลูกค้าสั่งหอยแครงไม่ปลาร้า ไอ้ยะ หอยแครง ขอโทษนะ เออลูกค้าเอาหอยแครงไม่ล้า อุ้ยตอนนั้นทำไมวันนี้สลวง วันนี้ไม่มีสติเลย จ้ะจ้ะเอานั้นไปก่อน หอยแครงไม่ล้า เออ วันนี้ไม่มีสติเลยค่ะทุกคน
<laughs> เหนื่อยใช่ไหมคะ
ค่ะ พอเราแบบพยายามจะทำอะไรให้มันเร็วอะค่ะมันแบบ
มันจะรวนไปหมด
มันมักจะช้าเนาะ
อืม
22
ตัวใหญ่ใหญ่
ด้วยความที่ว่าในหัวมันต้องแบบคิดอะไรหลายอย่างเลยค่ะทั้งแบบลูกค้าโต๊ะนั้นเป็นยังไงสต็อกอะไรอย่างเงี้ยโอ้ต่าง
22
ๆจ้ะ อร่อยมาก ไป ต่อเดิม22รอบ12ไม่ปลาร้าลูก สวัสดีค่ะหยุดเหรอวันนี้ อะไรนะคะ บัตรคิวตรงนู้นเลยค่ะ ต้มล้าอีกหนึ่ง นี่นะ หอยแครงหนึ่งปูดำทูโทนหนึ่ง กุ้งสดหนึ่ง ปูดำทูโทนนะเอ๊ แล้วก็หอยแครงอีกหนึ่ง ปูดำกัน เสิร์ฟจ้า
โต๊ะ17นี่ไม่ได้เขียน
12อันนี้เขามีแต่กับบ้านบินล่าง บินบนไม่มี12 เม12จบ
สงสัยตูนไปแล้วเนาะ
อะไรนะคะ
ตูน ไปแล้ว <laughs> เงียบแล้วอ๋อยังอยู่ นึกว่าจะไปแล้ว
ยังหรอกค่ะลายเนี้ยสักพักเลยแหละ วันนั้นอยู่จนปิดร้าน
เหรอ
เตรียมกล่อง3ใบค่ะ บอกเองคำนี้
ชอบชื่อช่องมากเลย <laughs> ลืมอีกแล้ว
หมาเห่าทีวี
หมาเห่าเออเจออีกแล้ว มันจะไม่ซ้ำไอ้หมาเห่าไอ้เพลงอันนั้นเหรอ เออชื่อตลกดี
หอยแครงปูดำกุ้งสด ปิดฝาไปโต๊ะ12ครับ อ้าย
ตูนรู้ยังชื่อน้องเขาชื่อช่องของน้องเขาหมาเห่าทีวี
มาเห่าทีวี
<laughs> ชื่อน่ารักดิ
มีคนถามอยู่นะทำไมช่วงนี้ไม่ได้ไลฟ์เพจร้าน
อะไรนะ
คนถาม
ถามว่า
ไม่ได้ไลฟ์เพจร้าน
ลูกค้าเยอะไงแล้วคราวเนี้ยมันแบบ จะพูดว่าไงอ่ะคือถ้าสมมติเราไลฟ์อ่ะมันก็จะแบบ ค่อนข้างช้าเนาะเพราะว่าบางทีเราก็ต้องมีการแบบหันมาพูดคุยอะไรอย่างงี้ไง
ใช่
เพราะว่าเราก็อยากแบบรีบปั่นงานอะไรอย่างเงี้ยถามว่าอยากไลฟ์ไหมอยากนะจริงๆ หมูยอ ยอเรามาไม่ปลาร้า ไข่แดงเค็ม ปิดแล้วแต่ไม่บอกตูน
ยังไม่ได้เกิดขายไลฟ์เนี่ยจะไลฟ์สด
ปิดแล้วแต่เราไม่บอก เราบอกทุกคนยกเว้นตูนตูนของแนวของพี่ตูน
ยิ้มนะครับ อุ้ยได้รูปนี้พอดีนะได้รูปหน้าไลฟ์สดเนี่ย
ได้หมดละตูน
ไม่หรอก สวัสดีจ้าทุกคน จาก After Yum นะครับสัญญาณอาจจะภาพอาจจะ
อันนี้ร้านสดไหนๆคะร้านสดไหนๆอันนี้ไหนๆ
เดี๋ยวขอแวะแค่เสิร์ฟหน่อยนะจ๊ะคุณตูนจ๋า
ไปเลยครับผม
เลยมันไกลนะครับ
จ้า
ชุบชีพเอาไป
มีแต่คนมีมุกเนาะร้านเนี้ย
ภาพอาจจะไม่ชัดหรืออาจจะ
อืม
โล10
เน็ตสัญญาณไม่ดีหรืออาจจะ
จ้ะ ตัว 10ตัว 10
ตาลายหน่อยก็ต้องขออภัยนะคะเพราะว่า ตูนถือไม่ได้ใช้ไม้กันสั่นนะครับ
ภาพชัดนั่นน่ะ
เผื่อใครมาดูย้อนหลังเนาะแล้วคอมเมนต์ว่าตาลายสัญญาณไม่ดีภาพไม่ชัดจะบอกว่าเป็นไลฟ์สดนะคะ จ้าสวัสดีจ้ากินยำเลยสวัสดีครับพี่ตูนสวัสดีครับ
อืม
ขอบคุณครับอยากเท่สวัสดีครับพี่ตูนสวัสดีครับ ใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะตูนจะทยอยลงคลิปให้ดูนะคะอย่าใจร้อนนะ
อันนั้นด้วยนะ แพงไหมนะตัว10
วันนี้ตูนก็ลง2คลิปถี่ให้เลย2คลิปติดต่อกันไปแล้วนะคะใครยังไม่กดดูก็ไปกดดูเอานะครับ
10ค่ะ จุ๊บจับ
กดตรงหน้า YouTube ตูนแล้วกดตรงคำว่าวิดีโอนะมันจะมี แม่แต่งไปไหนแม่แต่งอยู่ไหมคะแม่แต่งยังไม่กลับมาจากไทเปจ้า ยังไม่กลับมาจากไต้หวัน
กุ้งสดปูม้ายังไม่มาเลยถ้าแม่แต่งดูอยู่แม่แต่งรีบกลับมานะคะ
สัญญาณชัดไหมครับทุกคน ชัดก็บอกด้วยนะฮะ
แม่แต่งไปไต้หวัน ไปทำงาน ปล่อยลูกๆให้อยู่ที่ร้านเพียงลำพัง
ไต้หวันจ้า หิวค่ะหิวมากๆอยากทานจ้าคุณสู้ๆค่ะ เอาใจช่วยคุณดุจดิวนะคะสู้
ขอบคุณค่ะโอ้ยจริงๆนะ จะบอกเลยนะว่าแบบ การคอมเมนต์แล้วก็คอมเมนต์บอกว่าเอาใจช่วยเป็นกำลังใจให้อะไรอย่างเงี้ยพออ่านแล้วมันแบบเอามันมีกำลังใจจริงๆนะบอกเลย
คุณดุจดิวทำเร็วขึ้นเยอะแล้วนะคะจากแรกๆ
คือ เพราะอะไรทำไมต้องเร็วรู้ไหมเพราะว่า เราเห็นใจลูกค้า แต่ เราก็สามารถทำได้เร็วที่สุด เพียงเท่านี้นึกออกไหมคะ
ดีค่ะน้องคุณดุจดิวสุด
ใช่นึกออกค่ะ
โอ
น่ารักเลย
้
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่การชัย
เสิร์ฟจ้าเสิร์ฟจ้า
ไม่หิว คุณดิวสู้ๆแม่แต่ง
อ่ะ
ไปไต้หวันจ้าน้ำพริกร้านนี้อยากกินยำมากๆมากครับพี่
10 จบ ไป
ล่าคำแพง
ผู้ใดผู้ใด
ค่ะยังไงก็ฝากกดติดตามช่องอริสาเคล่า Channel ด้วยนะคะ
พี่เขามาบ่อยมากเลยพี่ After ยำ
ยังไงก็
ติดตามตลอดนั่งดูทุกคลิปมากเลยค่ะชัดจ้าน้องจ้าไปไหนโอ้น้องจ้าไปไหนเนาะ
Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ ค่ะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
FC ถามหา